วันนี้หมู่เฮาจาวม้งบ้านปางม่วงได้พร้อมใจกันออกมาเตรียมต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือนชมวิถีม้งของหมู่เฮา เมนูเด็ดวันนี้หลามปลา ต้มไก่กระดูกดำสมุนไพร แกงเผ็ดหมูดอย เป็นต้น ณ ตี้ลานต้อนรับบ้านปางม่วง หมู่ที่ 5 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมินะครับ เพจคนเหนือฮะ วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอดอกคำใต้นะฮะ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือชุมชนพี่น้องม้งนะครับ บ้านปางม่วง หมู่ที่ 5 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ ทางชุมชนก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ต้อนรับแขกอาคันตุกะที่มาเยือนนะครับ ก็เป็นคณะกรรมาธิการในการท่องเที่ยวนะครับ คณะเปิ้นมาเยี่ยมเยียน เนื่องจากว่าเห็นว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ และก็มีความโดดเด่น และก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวิถีชนเผ่าตวยนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ ที่ทำมาจากไม้ไผ่นะฮะ ซึ่งพี่น้องชุมชนม้งนะฮะ ได้ใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับเป็นแทนถ้วยจานชามต่างๆนะครับ ใช้สำหรับใส่อาหาร เพื่อต้อนรับคณะผู้มาเยือนนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับ พี่น้องชุมชนก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ บริเวณลานในหมู่บ้านปางม่วงอันนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือเมนูอาหารวันนี้จะมีอย่างพ่องนะครับ เป็นเมนูอาหาร เมนูเด็ดของอาหารของม้งนะครับ อาหารชนเผ่านะครับ มีอย่างพ่องนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีการต้อนรับกรรมาธิการการท่องเที่ยว แล้วก็ สส หรือว่าผู้แทนราษฎรของเขตของพะเยาครับ จะมาดูการท่องเที่ยววิถีชนเผ่าของบ้านปางม่วงครับ ก็วันนี้ก็น่าจะผู้หลักผู้ใหญ่มาก็น่าจะมารับประทานอาหารก่อน คือวันนี้ก็มีเมนูที่จะต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า สส ก็มีหลักคือปลาหลามครับ หรือว่าปลาที่ต้มกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็เป็นไก่กระดูกดำครับ ก็สอง แล้วก็ข้าวดอย และข้าวเหนียวดำเนี่ยครับ เป็นหลักเป็นต้นครับ ขอขอบคุณครับ ถ้าเป็นแม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมถือว่าเป็นมาเยี่ยมหรือว่ามาท่องเที่ยวก็ถือว่า เขาเห็น แม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่เขาก็เห็นสิ่งที่ดีงามของวิถีชนเผ่ายังไงก็ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า นักท่องเที่ยวที่มาแอ่วหรือมาเที่ยวหมู่บ้านปางม่วงครับขอขอบคุณครับ
ครับ วันนี้คือวันดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมาเยี่ยมหมู่บ้านนะครับ ผมเตรียมอาหารให้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ มาชิมรสชาติของชนเผ่าม้ง หลายชนเผ่าครับมีอยู่4ชนเผ่าอยู่ด้วยกัน แต่ว่าอาหารตัวนี้ผมจะเตรียมเนี่ยไก่ต้มไก่กระดูกดำต้มยาสมุนไพรแล้วก็ หน่อไม้จิ้มน้ำพริกของชนเผ่า แล้วก็ปลาข้าวหลาม คือปลาข้าวหลามคือปลาของธรรมชาติ แล้วเอามาต้มข้าวหลามให้เตรียมให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาชิมรสชาติของชนเผ่าม้งที่มะปางม่วง ครับผม
ครับผมนายฉลองจันตวงศ์ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ตำบลหนองลมครับ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับซึ่งก็ หมู่ 5หนองลมก็มี3ชุมชนครับ ประกอบด้วยชุมชนบ้านแม่พริก ซึ่งเป็นหมู่บ้าน ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่แล้วก็ถัดมากับบ้านเจริญทรัพย์บ้านสันปะม่วงนะครับบ้านปางม่วงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ก็มีประชากรก็ ขยับขยายจาก ปี 2546 ขึ้นมานะครับ ก็อาศัยรวมกันอยู่นี่ก็ มีเกือบ 100 หลังคาเรือนแล้วครับ ในขณะนี้นะครับ ก็ขยับขยายมาจากชนเผ่านะครับ ม้งกับปี้น้องเมี่ยน ลาหู่นะครับ ซึ่งเปิ้นมาจากหลายจังหวัดนะครับ มาต๋ามญาติวงศาคณาญาตินะครับ แล้วมาอาศัยอยู่รวมกั๋นนี่ แล้วก็แยกสร้างบ้านนะครับ ก็เป๋นชุมชน เริ่มจะเป๋นชุมชนขนาดใหญ่แล้วนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะเป๋นหมู่บ้านตี้ยิ่งใหญ่ชุมชนนึ่งนะครับ แล้วก็เข้มแข็งนะครับ ทางชุมชนเปิ้นมีความสมัครสมานสามัคคีครับ ทั้งสี่ชนเผ่าเปิ้นนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทางกรรมการผู้นำชนเผ่าเปิ้นตวยตี้หื้อความร่วมไม้ร่วมมือกับทางหมู่บ้านนะครับ ซึ่งก็หื้อความสมัครสมานสามัคคีกั๋นดีนะครับ หื้อความร่วมมือกับบ้านหมู่ 5 เนี่ยดีครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ประชากรก็เพิ่มขึ้นเป๋น 500 กว่าคนแล้วนะครับ จากตี้ 3 ปี๋ 4 ปี๋ก่อนนะครับ ก็มีจ๋ำนวน 60 กว่าหลังนะครับ หลังจากผมได้มาเป๋นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ได้เพิ่มประชากรขึ้นมานะครับเนาะ นี่ก็มีบ้านเลขที่ขึ้นมาแหมก็ 100 กว่าหลังคาเรือนนะครับเนาะ ก็มีประชากรเพิ่มตึงละอ่อนตึงเด็กตึงผู้เฒ่าผู้แก่ก็ 500 กว่าคนนะครับ ก็เป๋นชุมชนตี้น่าท่องเที่ยว น่าเข้มแข็งในอนาคตครับ
ต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร ตี้หื้อเกียรติกับชุมชนม้งบ้านเฮาได้มีโอกาสแสดงศักยภาพด้านการท่องเที่ยววิถีม้งของหมู่เฮา ชุมชนม้งบ้านปางม่วง เป๋นหมู่บ้านสาขาของบ้านแม่พริก หมู่ตี้ 5 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ปัจจุบันมีสมาชิกหลังคาเรือนเพิ่มจากเดิมเมื่อ 2-3 ปี๋ก่อน จาก 80 หลังคาเรือน ปัจจุบันเพิ่มสมาชิกหลังคาเรือนเพิ่มเป๋น 129 หลังคาเรือน สาเหตุตี้มีก๋านขยายเติบโตของครัวเรือนก็เนื่องจากว่าชุมชนบ้านปางม่วง เป๋นชุมชนตี้มีความสามัคคีปรองดอง มีก๋านรวมพลังกั๋นพัฒนาหมู่บ้านหื้อเป๋นหมู่บ้านตี้อยู่เย็นเป๋นสุข ดำเนินรอยต๋ามเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลตี้ 9 และในหลวงรัชกาลตี้ 10 ในก๋านดำเนินชีวิตประจ๋ำวัน ปัจจุบันได้เปิดชุมชนหื้อกับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมวิถีวัฒนธรรมของชุมชนชาวเขาแห่งนี้ วันนี้อีกเช่นกันที่ชุมชนได้ออกมาจากหลังคาเรือนของแต่ละหลังคาเรือน เพื่อมาร่วมกันต้อนรับคณะผู้มาเยี่ยมเยียน ซึ่งมาจากคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชนเผ่า และเยี่ยมตรวจการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว และเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของชุมชน เพื่อจะนำไปสู่การสนับสนุนส่งเสริม การท่องเที่ยววิถีของชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากต่อไป
มาเยี่ยมเยียนในวันนี้นะครับ โอกาสนี้ผมได้ขอแนะนำและขออนุญาตให้ตัวแทนชนเผ่าบ้านปางม่วง ได้เล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านของชนเผ่านะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับชุดที่มานี่เป็นกรรมาธิการท่องเที่ยวของสภาผู้แทนนะครับ วัตถุประสงค์ที่มาก็คือต้องมาดูแลสภาพ แล้วก็มีส่วนใดบ้างที่จะสนับสนุนให้พะเยาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วไปรู้จักมากขึ้นนะครับ มาแล้วอยากมาเยี่ยมเยือน อยากมาพักผ่อน อยากมาดูสภาพของพะเยาที่แท้จริง ก็มาตั้งแต่เมื่อวานฮะ แล้วก็ได้ดูมาเรื่อยๆ มีความประทับใจมากฮะ ประทับใจในอัธยาศัยน้ำใสใจคอของคนที่นี่ แล้วก็ชอบธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีอะไรที่ทางกรรมาธิการที่จะดูแลสนับสนุนให้ที่นี่มีความก้าวหน้าทางด้านการท่องเที่ยวได้ ก็จะพยายามผลักดันเต็มที่ครับ
รสชาติคล้ายๆเลย
ครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังที่ท่านเห็นนั่นนะครับ ก็เป็นชุมชนปางม่วงนะฮะ หมู่ที่ 5 นะครับ ซึ่ง ณ วันนี้นะฮะ ทางชุมชนปางม่วงนะครับ ได้มีการขยายเติบโต ขยายครอบครัวออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ จากเดิม 80 หลังคาเรือนนะครับ เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ ณ วันนี้นะครับ มีจำนวนทั้งหมดอยู่ 129 หลังคาเรือนนะครับ ประชากรนับ 800 คนทีเดียวนะครับ 800 900 คนนะฮะ ก็ถือว่าทางชุมชนนะครับ ได้มีการรวมพลังกันนะครับ สร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างพัฒนาความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับ โดยเฉพาะในอนาคตข้างหน้านี่นะ ชุมชนปางม่วงนี่จะเป็นชุมชนชาวเขาที่มีความเป็นปึกแผ่นนะฮะ และก็จะร่วมใจกันพัฒนา ฟื้นฟูพัฒนาพื้นที่โดยรอบนะครับ เป็นพื้นที่เกษตร และมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างครบถ้วนนะครับ ดังนั้นนะครับ จึงชุมชนแห่งนี้จึงได้เปิดตัวเป็นชุมชนท่องเที่ยว ให้คนได้เข้ามาเยือน และก็มาศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์ม้งนะครับ มูเซอ เมี่ยน แล้วก็มูเซอนะครับ อีกหลายชุมชน หลายเผ่าที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ อย่างเช่น กิจกรรมการต้อนรับนักท่องเที่ยว และก็ผู้มาเยือนในวันนี้ครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ รายงานจากพี่น้องชุมชนม้งบ้านปางม่วงครับผม